เอาพระลูกหลานอยู่ในความสงบ นั่งประจำที่ มีอะไรหลวงพ่อ จะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังว่าวันนี้ มีศรัทธาญาติโยมทางไกล ส่งเสบียงเข้ามา สมทบอาหารหลายใบวันนี้ นายพระไทยวีรวิทยาเชษฐ์ นางสาวสุชัญญยาอัฏฐากร ร้อยตำรวจเอกหญิงมณีรัตน์อาชนะชัยรองสว กกตชดยี่สิบสี่ คุณสิริวรรณคุณสุภาวดีอึ่งรังสีจังหวัดปัตตานี นายจำรัดโพสีขาม สวนทุเรียนบ้านชุมพลโอ้มีสวนทุเรียนวะลูกหลานวะ นั่นแหละขยันนะลูกหลานนะทุกเงาะทุเรียนปลูกหน้ายุ่งเขาได้เดียวนี่ รสดีอีกต่างหาก มันบ่ชื้อบ่ชื่นนะ คณะญาติธรรมนครราชสีมา กมลทุ่มกล่ำอำเภอปากช่อง คุณรุจิราคุณทัศนีคุณปัทมา พนมวัฒนศักดิ์ คุณณัชชาลำพูน โอ้วันนี้มีหลายคนลูกหลาน ส่งเสบียง ถวายพระทหารพระสงฆ์ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเป็นวันนี้วันนี้เป็นวันขึ้นแปดค่ำ เดือนแปดปีมะเสง พระในวัดของเราขณะนี้ห้าสิบสี่รูป ลงมาฉันสี่สิบสองงดฉันสิบสอง วันนี้เป็นวันพระ แล้วก็ หลวงพ่อ วันฉันจะหันแล้วหลวงพ่อจะได้ลงกรุงเทพนะวันนี้ลูกหลาน ลงไปไม่กี่วันละ ลงไปทำธุระ หมอนัด คณะหมอนัดก็เลยจะลงไปพบ ปรับการตรวจสุขภาพนะ เนี่ยแหละไปหาหมอต้องเป็นอย่างนั้นแหละ หมอตรงนั้นเป็นระยะระยะ <coughs> หลวงพ่อก็ต้องไปเป็นตามที่หมออาจารย์หมอนัดเป็นระยะเหมือนกัน แล้วก็วันที่ ห้า วันที่ห้าหลวงพ่อจะ ไปฉันทางนอก วันที่หก ที่เจ็ด ฉันที่สวนแสงธรรม วันที่แปดฉันข้างนอก แล้วก็กลับจะกลับขึ้นมาวันที่แปดนะลูกหลานนะ กลับขึ้นมาวันที่แปดวันที่เก้าว่าง วันที่สิบเป็นวันอาสาฬหบูชา วันที่สิบเอ็ด เป็นวันเข้าพรรษา และก็วันที่สิบสี่เป็นวันประชุม ประชุมงวดงานที่สิบห้าของเจดีย์ วันที่สิบห้านะลูกหลานนะสิบวันที่สิบสี่นะ วันที่สิบสี่ ตอนบ่าย โมงของวันที่สิบสี่จะมีการประชุมงวดงาน งานไปถึงไหนแล้วแล้วก็จะได้จ่ายจ่ายงวดงานนะท่าน งวดงานที่สิบห้านะ แต่พอสิบห้าก็นั่นแหละ <laughs> มียี่สิบสามงวดใช่ไหมล่ะ ข่าวนี้จ่ายเป็นงวดที่สิบห้านะ การงานกันไปได้เรื่อยๆหลวงพ่อ ด้อมๆไปทั้งเช้าทั้งเย็นแต่หลวงพ่ออยู่วัดนะ บางทีก็ไปแต่ตอนเย็นก็มี <laughs> บางทีไปแต่ตอนเช้าก็มี ไปดู เพื่อให้ลูกหลานทำงานได้เห็นว่า <coughs> เจ้าของงานใส่ใจ เจ้าของงานใส่ใจให้ความสำคัญในงาน ที่ลูกหลานทำงานอยู่นะนะ อันนี้ก็งานก็ไปได้เรื่อยๆแล้วลูกหลานนะ ห้าสิบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ต่อไปเนี่ยก็คงจะปูพื้นแล้วทีนี้ ปู <coughs> พื้นหินไว้กระลาละ <coughs> แต่จตุปัจจัยก็นั่นแหละ <coughs> ค่อยไหลมาแบบน้ำซับน้ำซึมไปเรื่อยๆลูกหลาน แล้วก็วันนี้เป็นวันพระนะลูกหลานนะอีกไม่กี่วันข้างหน้า วันนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วนะวันที่สิบเอ็ดเป็นวันเข้าพรรษา เพราะนั้นคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกล ที่ไม่ได้มาสู่วัดของหลวงพ่อแต่ได้ยินเสียงหลวงพ่อส่งไปตามสาย ตัวตรงส่งไปตามกระแสลม ก็ให้ลูกหลานได้ฟังเอาไว้ว่าที่หลวงพ่อแนะแนวแนะนำนะ เพื่อ ให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม หากำลังเข้าเข้าสู่จิตใจนะ เอาพลังเอาพลังเข้าสู่จิตใจ เพราะว่าทางโลกของเราเราก็หานั่นแหละหาเงินขับทรัพย์สมบัติ กลางค่ำกลางค่ำกลางคืนหัวขวิด ไอไอ วิ่งทั้งวิ่งทั้งเต้นทั้ง คิดอยู่ตลอดเวลาเวลา หาจตุปัจจัยหาเงิน เพื่อเลี้ยงครอบครัวเพื่อเลี้ยง อัตภาพปัจจัยสี่แต่ที่ยังไงพวกเรา ขาดลืมขาด การสแสวงหาธรรมะเข้าสู่จิตใจหาความสงบเข้าสู่ใจเป็นครั้งคราว อันนี้ก็ทำให้จิตใจของเรา วิ่ง จนเหนื่อยล้านะ ก็เหมือนกับ <laughs> หลวงพ่อเราเปรียบเทียบมันวานมันก่อนเหมือนกับจิตใจของเราเหมือนกับหมาบ้านะ มันอยู่ไม่เป็นสุขนะวิ่งอยู่ตลอดทั้งวัน วิ่งจะต๊อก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 อันนี้ก็เหมือนกันนะใจของเราคิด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  เว้นแต่นอนหลับนอนหลับก็ยังฝันอีกต่างหากละเมอเพ้อฝันอีกต่างหาก พอตื่นขึ้นมาก็คิดแหละ คิดอยู่ตลอด แต่ตอนนี้ ในหลักของพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าหากว่าจิตใจของเราคิดอยู่ตลอดเวลา จิตใจจะหมดเหนื่อยล้าหมดกำลัง คล้ายๆกับว่าเพ้อเผลอจะ เป็นคล้ายๆว่าเศร้าซึมเศร้า ซึมเศร้า แล้วก็ เพ้อเผลอจะเป็นประสาทอีกต่างหาก เพราะบางทีมันสิ่งที่สิ่งที่มากระทบกระเทือน เพราะนั้นสิ่งเหล่านั้น เราก็ควรจะ มีการพักผ่อนทางด้านจิตใจบ้างวิธีการพักผ่อน ทางด้านจิตใจไม่มี ไม่มีศาสนาไหนและก็ไม่มี วิชาไหนในโลก วิชาในโลกที่จะให้คิดนะแต่มีแต่วิชาพุทธศาสนานะ ที่สอนให้มีสมาธินะ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ให้อยู่จิตใจให้อยู่กับที่ <coughs> ไม่ให้จิตใจปุงฟุ้ง ไม่ให้ไม่ให้จิตใจวิ่ง ให้ให้จิตใจสงบนิ่ง คันว่าถ้าว่าจิตใจสงบนิ่งจิตใจจะมีพลังนะ อาจจะมีจิตใจจะมีกำลัง ในเมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วจะคิดจะพิจารณาอะไรมันก็เป็นชิ้นเป็นอันไปได้ ถ้าจิตใจของเราเหนื่อยล้าตลอดเวลาเวลา มีแต่วิ่งอยู่ตลอดเวลา คิดอะไรกันนั่นนะเผื่อจะถูกเบอร์ไปได้เพราะนั้น ท่านจึงให้ ดึงเข้ามาหาสู่ความสงบ เพราะนั้นในพรรษานี้นะหลวงพ่อเอง อยากจะให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเนี่ย การเสาะแสวงหาทรัพย์ก็ไม่ว่ากันนะต่างคนต่างเก่งต่างคนต่าง เสาะแสวงหาเงินคำทรัพย์สมบัติหาปัจจัยสี่ แต่เราก็มาพิจารณาดูแล้วนะถึงจะหามามากขนาดไหน ถ้าอยู่ก็อยู่เตียงที่นอนกับที่เตียงเดียวเท่านั้นแหละ ถ้าอาหารก็อาหาร ประมาณจานเดียวก็อิ่มแล้วนะ ถ้ารถก็รถมีรถหลายคันขนาดไหนเวลานั่งก็นั่งคันเดียว ไม่ใช่นั่งหลายคันนะนั่งคันเดียวนะ มันมีอะไรเมียมากมากมายมีแต่ใช้อันเดียวเกือบทั้งหมดนะ แต่เราหานะหา โลภไม่มีที่สิ้นสุดมะลึงตึงนางมะลังตังหนึ่งทั้งหมด แต่พอใช้จริงๆก็ใช้เพียง อันเดียวเท่านั้นนะ ผลที่สุด ชีวิตของเราก็มีจุดจบอีกต่างหาก ไม่มีใครที่จะอยู่ นานเท่านานได้ตามที่ความต้องการปรารถนา สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องได้คิดทบทวนดูทั้งหมดบวกลบคูณหาร ชีวิตของตนเองไม่ใช่ว่าจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาเวลาก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ ต้องมีการยับยั้งมีสมาธิบ้าง วิธีการทำสมาธิทำใจทำใจให้นิ่งจิตใจให้ยับยั้ง นี่แหละในพรรษานี้เราจะเอาอะไร อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวในพรรษาสามเดือนนี้เราจะทำยังไงกับตัวเอง ข้าพเจ้าจะรักษาศีล ห้า ศีลอุโบสถศีลห้า ข้าพเจ้าจะ ไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาด ข้าพเจ้าจะงด สิ่งที่ไม่จำเป็นบุหรี่เหล้า อะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นแล้วข้าพเจ้าจะงดสลัดทิ้งออกจากตัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะนั่งภาวนา จะทำให้จิตใจนิ่ง ทุกวันไม่ให้ขาดวันละห้านาที หรือสิบนาที หรือสามสิบนาทีตั้งนาฬิกาไว้เลย และนั่ง กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธ ทำใจให้ คล้ายๆว่าจิตใจให้สงบ ไม่ให้จิตใจวิ่ง วิ่งตลอดตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีทั้งภพทั้งชาตินะ อันนี้ทดลองนะที่ลูกหลานนะ ถ้าว่าลูกหลานทำได้อย่างที่หลวงพ่อพูด ลูกลูกหลานจะเห็นคุณค่าแห่งจิตใจได้รับความสงบนะ ถ้าว่าจิตใจของเราวิ่งจะตลอดเวลา มันก็ไม่ทำให้เสียหาย เพราะว่าขณะที่เราไม่ได้ทำงาน เราก็จะให้มันวิ่งทำไมเราก็ต้องให้หยุดซะก่อนให้พักผ่อน ให้จิตใจพักผ่อนเวลาค่ำกลางค่ำกลางคืนไม่ได้มีอะไรกันพักผ่อนจิตใจ อยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นประโยชน์ต่อสำหรับตนเองทั้งนั้นนะลูกหลานนะแต่ก็พร้อมกันก็ให้ ลูกหลานทุกคนอยู่ณสถานที่ใด ถ้า มองไปทางโลกก็ใช่มองทางโลกเพื่อสร้างสรรค์ ก็ดี ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรถ้าไม่มีมองมองไปทางโลกเลยก็ไม่ได้ เราต้องมองทางโลกแต่ที่ยังไง อย่าให้สัมปยุตไปด้วยกิเลส มากเกินไป ให้กิเลสราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง โลภโกรธหลงนำหน้า มีแต่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกันอันนั้นก็ไม่เป็นผลดีต่อตัวของเราอีกเหมือนกัน แต่ถึงยังไงถ้าว่า ถ้าว่าเราไม่รักษากฎไม่รักษาระเบียบไม่รักษาวินัยมันก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน อย่างเราเป็นพระสงฆ์อย่างนี้เป็นพระสงฆ์ก็ต้องรักษาหลักพระธรรมวินัยถ้าองค์ไหนทำทำผิดหลักพระธรรมวินัย เราก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนที่เห็นแล้วนะ คนไม่ใช่จะเมื่อเมินเฉยนะ เมินเฉยไม่ได้ถ้าเห็นแล้วก็เราก็ต้องว่ากล่าวตักเตือน โจทย์อาบัติ ที่การกระทำอย่างนั้นมันไม่ถูกนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะเราเป็นฆราวาสญาติโยม ถ้าหากว่า เราอยู่ด้วยกันถ้าใครทำผิดทำไม่ถูกอันนั้นเราก็มี เราก็ต้องโจทย์ต้องขานต้องเล่าต้องกล่าวต้องแนะต้องแนะต้องนำเพราะการอยู่ด้วยกัน จะไปทำอย่างนั้นเอารัดเอาเปรียบ ทำผิด กฎกติกาอย่างนั้นได้อย่างไร เพราะทุกคนก็ต้องมีกฎต้องมีระเบียบต้องมีกติกาเพราะนั้นทุกคนต้องเคารพกฎกติกา เคารพเคารพกฎหมาย การอยู่ด้วยกัน ถึงจะอยู่มากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขถ้าหากว่าเราอยู่ในกฎกติกานะ ถ้าหากว่า ไม่อยู่ในกฎกติกาไม่อยู่ในกฎหมายพระไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย แปลว่า หาความสงบสุขไม่ได้ในชุมชนในสังคมในคณะสงฆ์ในยุคยุคนั้น อันนี้ก็ ฝากไว้กับทุกคนนะ ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ ฝากไว้กับทุกคนเพราะนั้น ให้ทุกท่านทุกคนสำรวมกายวาจาของตนเองนั่นนะ จะจะจะให้คนอื่นดี ก็ใช่ ก็ดีก็อยากคิดจะให้คนอื่นดีแต่ว่าตัวเองล่ะ บางสิ่งบางอย่าง พูดแต่เขาอีเหนาเป็นเองมันก็มีอีก <coughs> มีเคยมีนะ พูดแต่จะจะให้เขาเป็นอย่างนู้นเป็นนี้แต่ผลที่สุดตัวเองก็เป็น เป็นอย่างที่ <laughs> อยากจะให้ ตัวเองพูดไปนั้น คนโบราณก็เลยใช้ศัพท์ ใช้ศัพท์ว่า พูดแต่เขาอีเหนาเป็นเอง อันนี้ก็น่าคิดอีกเหมือนกันเพราะนั้นให้พวกคณะเราศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ในพรรษานี้อยากจะให้หลวงพวก เรา น้อมน้อมย้อนย้อนกลับมาหาตนเอง มาหาการกระทำของตัวเอง การคิดยังไงการทำยังไงการพูดยังไง สำหรับตนเอง อย่าไปเพ่งมองคนอื่นมาก การสร้างคุณงามความดีการทำคุณงามความดี การจะ สั่งสมคุณงามความดีควรจะนับหนึ่ง นับหนึ่งจากข้าพเจ้านะ ไม่ควรจะให้นับหนึ่งจากคนอื่น คนอื่นใช่ก็แนะแนวอยู่แนะนำอยู่จะให้คนอื่นเป็นคนดีแต่อันดับแรกก็ต้องนับหนึ่งจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้แล้วข้าพเจ้าเห็นแล้วข้าพเจ้า ได้พิจารณาทีท่วนท่วนทีแล้วในสิ่งเหล่านี้ข้าพเจ้าจะ งดเว้นในสิ่งที่มันไม่ดีเหล่านั้น หนึ่งข้าพเจ้าจะเป็นคนหนึ่งนะ พวกข้าพเจ้าได้ รู้แจ้งแล้วเห็นจริงแล้ว ทบทวนดูแล้ว เห็นโทษแล้วข้าพเจ้าจะเป็นคนดีคนหนึ่งจุดนี้ ให้นับหนึ่งจากตัวเอง คนนั้นก็พิจารณาเห็นอีกโอ้ใช่เป็นจริงอย่างที่เรื่องนั้นจริงเอ้าข้าพเจ้าหนึ่งอีก ต่างคนต่างนับหนึ่งจากตัวเองหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกไปเรื่อยท่าน มันก็เป็นคนดีไปเรื่อยๆมากมายเลย แต่ถ้ามีแต่อยากจะให้คนอื่นดีตัวเอง ก็ไม่ทำไม่ดี ทำไม่ดีแต่คนอื่นอยากจะให้คนอื่นดีจะดีได้ยังไงใช่ไหม แต่ตัวเองก็ยังทำดีไม่ได้ใช่ อันนี้แหละอันนี้ก็ขอฝากไว้กับพวกเราพุทธศาสนิกชนพวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่วันนี้หลวงพ่อจะได้เดินทางคงจะไม่พูดกล่าวอะไรมากตอนนี้ไปก็ พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรแต่เรื่อง วันพระวันนี้ก็ให้สมาทานศีลเองนะลูกหลานนะ เพราะเราเคยมาสวดวาศาสนามากก็มากแล้ว แต่สมาทานศีลเอง อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้าวันนี้ ต่อพระประธานนะ แล้วก็อิมานิอัฏฐ สิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลอุโบสถศีลแปด ในวันนี้เพราะเป็นวันพระนะ และจากนั้นก็รักษาเลยท่าน รักษาศีล รักษากายวาจา ให้เรียบร้อยให้เป็นอยู่ในศีลอันนี้เป็นอะไรเป็นศีลแล้วนะ ไม่จำเป็นจะต้องรับกับพระเนี่ยวิรัตเจตนา เป็นหลักนะ ถึงจะมารับกับพระ <laughs> มุมมุมมัมมัมไปก็เถอะนะ พอไปแล้วก็ตบ ยุงฆ่ามดไปเรื่อย โกหกตนเองแล้วก็โกหกพระอีกต่างหาก <laughs> ไม่เป็นผลดีนะลูกหลานนะ นั่นนะตั้งจิตตั้งใจ ออกมาจากจิตใจตัวนั้นจะดีกว่าประเสริฐกว่านะวิรัตเจตนา จากนั้นก็รักษาศีลตลอด ตลอดตลอดวันตลอดคืน หรือในพรรษาเนี่ย อะไรพรรษาเนี่ยเรารักสมาทานศีลห้าเอา ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้า ตลอดไตรมาสสามเดือน อันนี้เราก็บอกว่าเรื่องข้าพเจ้าจะรักษาศีลอุโบสถทุก วันพระ ตลอดไตรมาสสามเดือน อย่างนี้เป็นต้นกันล้วนแล้วแต่ <coughs> เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละเมื่อออกพรรษาแล้วก็ บุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญมานะได้สั่งสมได้ทำบุญมาในพรรษานะ เราก็ตั้งเจตอธิษฐาน ขอพรจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะโดยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ ตั้งจิตสัจจะอธิษฐาน บำเพ็ญคุณงามความดีตลอดไตรมาสสามเดือน ขอบุญกุศลนี้ขอให้คุ้มครองข้าพเจ้าคุณงามความดีคุ้มครอง กันล้นแล้วแต่เป็นคุณงามความดีทั้งนั้นนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์ <coughs> จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ <coughs> สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัต ติโต สัพพเวรมติกันโต นิ มุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย
วิวั
ชันตุสั
พโรโค วินัส
สตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโน จัต ตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังกะโตเวปัสสนานัง
สักกังธัมมังวิจานตัง
อาเยมุเทปัสสนานังดาขีนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรังคูปัสเมสุเข อาเกสังเขปสันนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาศมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาศดาตาเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามมามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สามมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สามมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา